ถ้าโยมเห็นชั่วขณะจิตเดียวว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย ไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนรูปนามไม่มีอะไรเที่ยง นี่คือสุดยอดนี่คือการก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ แค่มีความเชื่อตรงเนี้ย มีความเชื่อมีจิตน้อมไปเนี่ย พระองค์จะเรียกบุคคลนั้นว่าสัทธานุสาลี ผู้แล่นไปตามศรัทธา แค่เนี้ยโยมมีคุณสมบัติแค่เนี้ยโยมพ้นจากปุถุชนแล้วนะ และคนคนนี้จะไม่ตายก่อนได้โสตาปัตติผล ยังไงคนนี้ต้องได้โสตาปัตติผลก่อนตาย ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ง่ายๆอย่างเงี้ยโยมเชื่อในความไม่เที่ยง เชื่อในการเกิดการดับสัจจะความจริงของโลกจบแล้วทุกอย่าง ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงทิฏฐิความเห็นของโยมแบบนี้ได้ เพราะมันคือความจริงที่โยมหยิบอะไรมาล่ะต้นไม้เกิดตายไหมเกิดตาย คนเกิดตายไหม สัตว์เกิดตายไหม สุขที่ทุกคนมีอยู่เกิดดับไหมเกิดดับ เราได้สุขวันนี้ ก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวัน ไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันทุกข์ก็เกิดดับ ถ้าโยมปล่อยวางสุขได้โยมก็ปล่อยวางทุกข์ได้ แต่คนเนี่ยจะยึดสุขแต่ไม่อยากได้ทุกข์ แต่มันเป็นเวทนาอันเดียวกัน พอติดอันนี้มันก็ติดอันนี้พ่วงกันมาด้วยไง แต่ถามว่าเวลาเราปล่อยสุขเรากลัวเราไม่ได้เสพสุขเหรอไม่เป็นไร เราเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงได้ไงพุทธเจ้าก็บอกแล้วเธอเพียบพร้อมด้วยโภคทรัพย์ทางโลกเนี่ยได้หมด แต่ ไม่ติดมัน มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไง มันไม่ใช่ว่าคนจะต้องมาบวชหมดจะต้อง เป็นคนจนหมดไม่จำเป็น แต่โยมต้องมีสุตตะมีองค์ความรู้ว่า โยมจะต้องมีอะไรประกอบเช่นมีศรัทธาในพระเจ้า มีศีลห้า มีสุตตะคือฟังมากฟังบ่อย มีจาคะมีปัญญาจบแล้ว5อย่าง โยมจะเป็นคนที่เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้คู่กันเลย เวลาตายปรินิพพานหรือเป็นโสดาบันคุ้มแล้ว เพราะการที่โยมตายไปเนี่ยดินมหาปฐพีไง ทุคติ เสี่ยงมาก และจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกทีพระเจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โห ยาวเหยียดเลย ระหว่างนั้นไปรอไหนสามคติข้างล่างเสียส่วนใหญ่ ยังไงก็ต้องได้พบท้าวสักกะยังไม่รอดเลยแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยใช่ไหม เพราะนั้นแค่นี้เองโยมมีเชื่อในพระเจ้าศีลห้า ศีลห้าไม่ครบก็ยังได้เลยพระเจ้ามีคุณธรรมอย่างอื่นมาทดแทนไงใช่ไหม สุตตะฟังมากจาคะ วางจิตถูกต้องทานจะเศร้าหมองทานจะปาณีตมากหรือน้อยไม่สนใจ วางจิตถูกต้องจบแล้ว นะเห็นนะปัญญาแค่เนี้ย5อย่างเหตุสมปรารถนา